เบิ่งคุณภาพอากาศทางจังหวัดขอนแก่นครับ คุณภาพอากาศในตัวเมืองขอนแก่นครับอยู่ในระดับดีมากบ่พบจุดความร้อนครับหลังจากมีฝนตกเล็กน้อยในพื้นที่เมื่อเช้านี้ครับขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นกะเน้นย้ำแล้วครับว่าต้องเดินหน้าแผนการลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างต่อเนื่องครับเล่นเน้นนะครับในเชิงรุกและก็เชิงรับเพื่อความยั่งยืนของการแก้ไขปัญหาครับ สภาพอากาศในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นมื้อนี้ครับในช่วงเช้ามีฝนตกลงมาเล็กน้อยครับคุณภาพอากาศอยู่ในเกณฑ์ดีมากครับซึ่งจากรายงานโดยมีข้อมูลตัวเลขดัชนีคุณภาพอากาศอยู่ที่ ยี่สิบห้า เอ คิว ไอ แล้วก็ค่าปริมาณฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เฉลี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่ที่ สิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรสามารถดำเนินชีวิตได้ตามปกติค่ามาตรฐานมันอยู่ที่ต้องไม่เกิน สามสิบเจ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับเช้านี้อยู่ที่ สิบห้า สบายสบายเลยน้องแนนคุณผู้ชม
ดีเลยค่ะ ในขณะที่นายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเนาะค่ะเพิ่นก็ได้กล่าวในโอกาสที่ไปเป็นประธานการประชุมร่วมกับเกษตรอำเภออยู่ที่สำนักงานเกษตรจังหวัดขอนแก่นถึงแผนการป้องกันและการควบคุมฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่ค่ะว่าจากสถาสภาพอากาศจังหวัดขอนแก่นในห่วงที่มีค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สูงนี่ อากาศปิดเนาะค่ะบ่มีลมบ่มีฝนเฮ็ดให้ฝุ่นก่อโตจากกิจกรรมต่างๆบ่ว่าสิเป็นการเผาเศษวัสดุพืชผลทางการเกษตรรวมไปถึงควันจากท่อไอเสียรถเด้ไอ้ต่ำคุณผู้ชม
ครับ
มันก็คุ้งฟุ้งกระจายอยู่ในอากาศนี่ล่ะแต่ต่อมาหลังจากมีมาตรการเข้มเด้ท่านผู้ว่าแล้วเข้มป้องกันการเผาแล้วว่าเห็นผู้ใดเผาแล้วสิจับเลยว่าซั่นเถาะมีการตั้งศูนย์พร้อมเด้ค่ะศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและก็ฝุ่นละอองระดับจังหวัดศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ไฟป่าหมอกควันเนาะค่ะพร้อมให้รายงานติดตามผลเลยเด้ในการแก้ไขปัญหาพบจุดความร้อนในพื้นที่แบบรายวันเลยนะคะรวมถึงการประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรและกับพี่น้องประชาชนนี่ได้ตระหนักถึงโทษแล้วกับพิษภัยของการก่อให้เกิดฝุ่นผู้ใดเผาเผาอ้อยเผาอันมันเผาหยังนี่ล่ะเผาตอสร้างเขานี่ล่ะ
อืม ครับ ครับ อืม
ผู้ว่าแล้วจับแล้วว่านะคะ
ครับผมซึ่งจากสถานการณ์ตอนนี้ครับเพิ่นบอกว่าเริ่มดีขึ้นครับแต่ว่าจังหวัดขอนแก่นก็ยังคงมาตรการต่างๆอย่างเข้มข้นรวมไปถึงการประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องตามนโยบายของนายกรัฐมนตรีครับเพิ่นบอกว่าตั้งแต่เดือนมีนาคมเข้าสู่ฤดูร้อนมีลมพัดแห้งครับเมื่อเข้าฤดูฝน พี เอ็ม สองจุดห้า ก็สิลดลงแล้วก็สิกลับมาอีกเด้อนี่ในเดือนธันวาคมครับสิเป็นลักษณะนี้ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็สั่งการให้ดำเนินมาตรการอย่างต่อเนื่องครับสิได้ไปวัดผลเบิ่งว่าเดือนพฤศจิกายนธันวาคมมกราคมปีนี้ต่อเนื่องปีหน้า สองพัน ห้าร้อยหกสิบเก้า ในส่วนของจังหวัดขอนแก่นมีแผนการดำเนินการต่อเนื่องโดยวิธีการเชิงรุกเชิงรับและก็ยั่งยืนครับสร้างความร่วมมือกับทุกภาคส่วนเทิงภาครัฐภาคเอกชนร่วมไปถึงสมาคมชาวไร่อ้อยน้ำครับไปฟังท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นบอกถึงเรื่องนี้กันครับ
จากการทำงานในปีนี้ที่ผ่านมาก็มี สองสาม ส่วนที่เราน่าจะทำได้นะฮะ เช่นมีข้อเสนอว่าไอ้นาที่เผา นาที่เผามากเนี่ยก็คือนานาปรัง นะครับ เพราะเหตุที่ว่าชาวบ้านต้องเร่งในการเตรียมพื้นที่นะฮะ ฉะนั้นถ้าจะแก้ไม่ให้ชาวบ้านเผาก็คือทำให้ต้องให้ชลประทานปล่อยน้ำให้เร็วกว่านี้ เพื่อให้ตอซังเนี่ยมันมันย่อยสลายมันเปื่อย ให้น้ำแช่ให้เปื่อยนะฮะ อันนี้เราก็รับเป็นข้อเสนอที่จะทำในระยะยาว ในส่วนที่สองเรื่องของของพื้นที่การเกษตรที่สำคัญคือไร่อ้อย อันนี้มันต้องได้รับความร่วมมือจากในในระดับพื้นที่นะฮะ ผมพูดถึงในส่วนพื้นที่เนี่ยก็คือเรื่องตั้งแต่เริ่มปลูกเลยนะฮะ ระยะห่างนะฮะ ระหว่างแถวอ้อยเนี่ยมันต้องห่างพอที่จะให้เครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรเนี่ยเข้าได้ แล้วก็ต้องต้องช่วยกันในเรื่องของการปรับนะทัศนคติของพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องอ่าทำไงเราปัญหาที่เครื่องจักรเข้าไม่ได้ ทั้งๆที่โรงงานก็สนับสนุนได้ก็คือเรื่องของพื้นที่เนี่ยมันจะมีหัวไร่ปลายนา มีคันนา มีเขตรั้วหลักแดนเนี่ย แต่ถ้าสามารถที่จะปรับพื้นที่ให้มันเสมอกันได้ตลอดเป็นแปลงใหญ่เนี่ยมันก็จะสามารถทำให้เครื่องจักรเนี่ยมันเข้าไปได้ แล้วมันก็จะสอดรับกับที่เกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ยมีอายุสูงขึ้นนะฮะ จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องใช้เทคโนโลยีเนี่ยเข้ามานะฮะ มันก็จะทำทำได้ง่ายขึ้น แต่ที่มันทำไม่ได้เพราะว่าพี่น้องก็ยังมีความรู้สึกว่ากลัวคนมาบุกรุกที่ ซึ่ง ข้อสำคัญก็คือว่าปัจจุบันเนี่ยไม่ไม่ต้องกลัวนะฮะ เพราะว่าระบบการรังวัดที่ดินเนี่ยมันค่อนข้างแม่นยำ ระบบใช้ จี พี เอส ยิงแป๊บเดียวก็รู้ไม่มีความคลาดเคลื่อนเลยนะฮะ แทบไม่มีความคลาดเคลื่อนเลย ฉะนั้นไอ้เรื่องที่จะไปกลัวเขามาบุกรุกที่ดินอะไรเนี่ย ผมผมยืนยันว่าในยุคสมัยเนี่ยมัน วิทยาศาสตร์มันไปไกลแล้วนะฮะ ก็ที่จะสามารถแก้ไขได้ ส่วนในเรื่องของเขตป่าเนี่ย มันก็ยังมีปัญหาคือพี่น้องเนี่ยก็ยังมีความคิดว่าถ้าไม่เผาเนี่ยเห็ดไม่เกิดนะฮะ ไม่เผาผักหวานก็จะไม่มีนะฮะ อันนี้ก็ต้องประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือกันเฝ้าระวังนะฮะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันมันก็ต้องมีหลักการของของทางทางวิทยาศาสตร์ทางวิชาการเข้ามาด้วย อย่างในเขตอุทยานเนี่ยนะครับ คือ มันมันมีเรื่องของการชิงเผา อันนี้ตามหลักวิชาการนะฮะ เพราะว่าอะไร ถ้าถ้าไม่ไม่มีการชิงเผาเนี่ยนะฮะ มันจะทำให้เชื้อเพลิงใบไม้ต่างๆมันสะสมนะฮะ สะสมไว้สะสมไว้ ถ้าเกิดมันเกิดไฟป่าขึ้นมาจริงๆมันก็จะยิ่งยิ่งหนักขึ้นนะฮะ ฉะนั้นในเชิงวิชาการเขาจะมีเรื่องของการการชิงเผา แต่การชิงเผานี้ต้องทำในฤดูกาลที่มันมีอากาศถ่ายเท แล้วก็มีมีความเหมาะสมนะฮะ เพราะว่าสมมุติว่า